สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับผม ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Songchannel Truck รักสวนยางครับ วันนี้อยู่ยางไร่สวนยางไร่ธัชชานนท์ครับ กรีดยางมีดที่สิบสองครับ มีดที่สิบสองแล้วครับสิบสอง อย่างวันครับผมมือนี่ กลางคืนกับมากรีดอยู่ครับ แต่ว่าถ้าถ่ายผมก็ไม่อยากถ่ายคลิปกลางคืนเนาะเพราะว่า คลิปกลางคืนมันมืด คลิปกลางคืนมันถ่ายแล้วมันมืดเนาะคือ ทัศนวิสัยมันบ่ค่อยดี เวลาเบิ่งละเบิ่ง แสงบ่ดีครับ นี่เบิ่งถ่ายกับวันกันครับผม มีที่สิบสองครับยางบนนี้เป็นยาง ยางเซ็ตยางเล็กครับยางสาว เพิ่งเปิดกรีดปีที่แล้วครับ เปิดกรีดปีที่แล้ว มีบาดด้วย <laughs> แผลบาด ยางต้นเล็กเปลือกบางครับยางสาวครับ กรีดยางสาวต้องระวังครับเปลือกบางมาก อืม กรีดยางสาวต้องระวังเข้าแกนไม้ครับเปลือกจะบาง ยางอ่อนครับ <laughs> น้ำยางก็จะมาซ่า น้ำยางก็จะจังไปไม่เต็มที่นะมันยังเป็นยางเปิดใหม่อยู่ครับหน้า ปีหน้านี่ออกดีแน่นอน ปีที่สาม ปีที่สามปกติแล้วปีที่สามของการเปิดกรีดยางแต่ละต้นนี่ น้ำยางจะออกดีครับ กรีดเข้าไปตรงเส้นหัวนะครับ ซอย น้ำยางไม่เคยมีเลย ถ้าเราถ้าเรายิ่งกรีดตามน้ำยางมันจะยิ่งเป็นผลเสียต่อต้นยางครับต้นยางน้อยเนาะมันเปียกเปลือกบาง กาบมันจะบาง ถ้าเรายิ่งกรีดเข้าไปลึกยิ่ง เบียดเข้าไปลึกก็ยิ่งเป็นผลเสียแต่เนี้ย <coughs> ก็ยังแห้งเป็นผลเสียต่อต้นยางครับเพราะว่ายาง ต้นน้อยเนาะมันจะบาดไว้ มันบาดไว้แล้วแผลมันจะ แผลที่มันจะสิมานซ่าครับ มีที่สองครับยางกับบ้านในมาเต็มที่แล้วครับผม อีกประมาณสัก สิบมีด <laughs> มีที่สิบห้าสิบหกนู่นแหละยางถึงจะมาดีครับ ช่วงนี้ ผ่านไปซี่หามือซี่แล้วเดี๋ยวฝนตก บริเวณกรีดครับนายาง ท่อน้ำยางมันก็เลยปิดเนาะ ปิดทั้งวันเอง เราเมื่อกรีด เมื่อวานมีดแรกแล้วก็มีดที่สองวันนี้แต่เป็นมีดที่สิบสองของรอบเนาะของการเปิด เปิดหน้ายางฤดูกาลใหม่ครับปีหกหก กรีดยางเล็กต้องใจเย็นครับ บ่ท่าสารเร่งยางไม่ท่าไม่ได้ทายา ไม่ได้ท่ายาไม่ได้ท่ายางครับยางมันกสิมาซาเนาะ ปกติคัน เขาเปิดกรีดไปที่แรกที่สองคันท่ายาเลยนี่ก็โอ้ยไหลดีเป็นตะไนแล้วครับเปิดท่อน้ำยางเนาะยาง แต่ว่านี่เป็นยางธรรมชาติไม่ได้ใช้ครับไม่ได้ ไม่ได้ใช้ยาทายาเร่งอะไรทั้งสิ้นใช้แต่ น้ำหมัก อี เอ็ม สูตรครู ซี เอ็ม บุญเสนาครับ ใส่น้ำหมักเป็นตัว บำรุงแล้วก็ปุ๋ยขี้ไก่ครับจะเห็นถุงขี้ไก่อยู่ข้างต้นยางนะครับ อ่า ขี้ไก่นี่ได้สองปีเต็มๆแล้วครับ หลายปี เฮ้ยปีนี้ปีที่สองเรื่องของปีที่สองละ เพิ่งครบปีตอนผมใส่ตอนเดือนเดือนพฤษภาปี หกห้า ได้เป็นหนึ่งปีพอดี อีกประมาณสองปีหรือสามปีเราถึงจะใส่กันอีกรอบนะครับเนาะ ปุ๋ยขี้ไก่นี่ใส่ได้โดนครับ อยู่ได้นาน ยางเล็กลงใกล้ๆครับ จิก ลอกขีดเส้นก่อนครับ การลอกขีดเส้นก็ดีครับทำให้เรา เห็นให้เราเห็น แผลกรีดได้ชัดเจนนะ เวลาเรากรีดเท่ากับ จิกเข้าไปตรงนี้ครับตรงเส้นหัวนะ เส้นหัว กรีดลงมาครับเป็นท่อน้ำยางแล้วก็ซอย หน้ายางกับบ่หัน ก็งามแน่บ่งามแน่ก็มีบาดเป็นบางจุดแหละครับผม <laughs> นี่ มีบาดอยู่ มีบาดอยู่ เปลือกมันบางเนาะระวังยากครับ บางเทื่อกลางคืนเขาก็เห็นบ่ชัดเด้มากรีดยางนะ ไฟบางเทื่อก็ตื่นนอนมาใหม่ๆแล้ว มากรีดก็ทำให้เฮา ตายังไม่ซูม <laughs> ตามันยังทันได้ปรับสภาพบ่ได้ครับบางเทื่อมันก็ บ่เห็นแผลเห็นหยังมันก็กรีดเพิ่น รีบร้อนด้วยแหละส่วนหลายแผลกรีด แผลบาดนี่คือจากความรีบครับ ความรีบ ของคนกรีดเนาะ ความรีบแล้วก็ไม่ทันระวังไม่ทันสังเกตครับ เราก็ต้องค่อยๆพยายามปรับเข้าค่อยๆปรับเข้าหาน้ำยางเนาะ ยางอ่อนครับยางอ่อนปีที่แล้วไหลดีครับ เพราะปีที่สองมันจะ ไหลไม่ค่อยดี <laughs> ไหลสาเนาะ ต้องรออีกสัก ครึ่งเดือนสิบห้าวันเนาะโดยประมาณครับ ปกติยางที่เขาเปิดกรีดหน้าใหม่ฤดูกาลใหม่นี่มันประมาณเดือนครึ่งหรือสี่สิบห้าวันยางถึงจะออกดีครับ เดือนครึ่งนี่ถ้าไล่เป็นมีดก็ โอ้หลายมีดอยู่ครับนั่นแหละ เกือบยี่สิบสามสิบมีดนู่นแหละ แต่ที่สำคัญช่วงนี้ที่น้ำยางมันสิข้นมากครับ น้ำยางจะข้นมาก ติดมือแล้วเนียงเนียงนี่เป็นก้อนเลย น้ำยางขนเวลาออกมาแล้วมันก็จะมาเป็น ขอนอยู่เส้นหนา ครับผมพี่น้องสำหรับคลิปนี้ครับ สมควรกับเวลาแล้วครับผม <laughs> ขอบคุณทุกๆการรับชมครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านครับผมที่แวะเข้ามารับชมคลิปนะไม่ว่าจะเป็น ผู้มาชมใหม่และก็ผู้ชมเก่าที่ติดตามกันโดยดีเสมอมาครับผมขอบคุณหลายๆครับ สำหรับคลิปนี้ครับ เห็นว่าดีมีประโยชน์หรือว่า พี่น้องอยากแชร์ให้เพื่อนๆเขาได้เบิ่งนำกันครับชาวสวนยางเนาะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ออกไปครับผม กด subscribe กดติดตามอย่าลืมกระดิ่งครับผมเพื่อแจ้งเตือนรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเนาะ สำหรับคลิปนี้ลาพี่น้องแล้วครับสวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม